Good morning, teacher.
ให้มันตื่นตัวนี้หน่อยเอาไหม ให้มันเร็วขึ้น
Good morning, teacher.
Good morning, how are you today?
I'm fine, thank you.
I'm fine. Sit down.
Thank you, teacher.
Yummy food จำได้ไหมอยู่unit ที่เท่าไหร่ บทที่เท่าไหร่
3.
บทที่5 เออ Yummy food คืออะไร food คืออะไรคะ อาหาร โดยที่ครูจะชูรูปภาพนะคะ ให้เด็กๆตอบว่าที่เห็นคืออะไร โอเคไหม What is it? It is a sandwich. Okay. What is it?
It is a salad.
โอเค salad ถูกต้องออกเสียงพร้อมกันอีกที salad.
Salad.
Can you spell salad?
S
S S แล้วก็ A อะไรต่อ L A ก่อนเอาใหม่นะ S A L A D ออกเสียงว่า What is it? Chocolate. เออ chocolate หรือว่า chocolate ก็ได้ โอเคนะ Can you spell choc เอาชอขึ้นมาก่อนตัวชอช้างใช้อะไร C H O
O L A T.
โอเค very good อ่านว่า chocolate. What is it? Milk. คำนี้ดูสะกดเองห้ามดูหนังสือ spell M I เฮ้ยขาดอะไรไปเอาไหม M I L K ออกเสียงยังไง เห็นตัว L ไหม L กับ K milk ลากคือลากคือด้วย milk เออ And the last สุดท้าย what is it? Rice. เอามา It is a rice. Rice กดยังไง R C E เห็นไหมน่ากินไหม ไม่น่ากินหรอเปล่า Rice อะไร What do you want to eat? แล้วถ้าเป็นเครื่องดื่มล่ะใช้ eat หรือ drink? Drink. อ่ะไหนพูดเต็มๆพร้อมกันสิถ้าถามเครื่องดื่ม What do you want to drink? โอเคไหมเออ มาเดี๋ยวรอก่อน I want some ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการใช่ไหมคะ อย่าลืมจบท้ายด้วยอะไร Please โอเคเครื่องดื่มใช้ drink นะคะอันนี้เลยถามเลยพูดดังๆ อ่า มาถามใครอ่านไม่ได้
What do you want to
อันไหน เพื่อนๆตอบว่าไง
Want some chicken?
Please โอเคถัดมา ไหน อันนี้ อ่ะถาม To drink เอาใหม่ดังๆตอบว่าไง
I want some
Juice please โอเค
What do you want to drink? I want some.
โอ้ยทำไมเบาจังเอาไหม
I want some milk, please.
โอเคโบนัสมา What do you want to drink? เพื่อนๆได้ยินไหม ไม่ได้ยินดังๆอันนี้ไมรูทอ่ะพูดใส่ไมรูทตอบว่าไง I want some rice please โอเค ได้แล้วขั้นแรกของการได้รับกระดาษทำอะไรก่อน เขียนอะไร เขียนชื่อ เฮ้ย อย่าเพิ่งทำนะ ให้เขียนชื่อก่อนนะคะ เออ เจ๊ทำไหม โอเค ทีนี้เรามาดู วิธีการทำทำยังไงทำยังไง ออกเสียงที่ถูกต้องนะ โอเคไหมอันนี้ก่อน this one. What is this? Banana. โอเค Banana ก็คือแปลว่า กล้วย อันนี้ล่ะ เค้กคืออะไรคะ ขนมเค้กเค้กนั่นเอง มา Sandwich ตรงตัวเลย Sandwich Salad เออออกเสียงพร้อมกัน เออแปลว่าช็อกโกแลต เอามาให้พร้อมกันสามสี่ Juice แปลว่าน้ำผลไม้ Egg แปลว่าไข่ Apple แปลว่า Apple Ice cream ก็คือไอศครีมนั่นเอง Milk แปลว่า นมอันสุดท้าย Rice เอามา rice แปลว่าข้าวโอเค Start ถามก่อน What do you want to eat? ให้มันเร็วขึ้นหน่อยแล้วไหม What do you want to eat? I want some sandwich, please. What do you want to eat? You know, I want some salad, some chocolate, please. What do you want to drink? I want some juice, please. What do you want to eat? I want some apple, please. กระจก What do you want to drink? I want some milk, please. โอเค ออกเสียงให้ชัดเจนมันมีประโยชน์ยังไง โอ้สามารถคุยกับชาวต่างชาติได้เราให้เรามีความมั่นใจในการพูดก็พอเนาะ เป็นการฝึกฝนนะคะ แต่ว่าถ้าเราฝึกออกเสียง ก็ยิ่งทำให้เราเป็นไงพูดได้ใกล้เคียงเจ้าของภาษามากขึ้น โอเคไหม อีกอย่างถ้าหนูอย่างคุณครูสอนเนี่ย ถ้าครั้งหน้าหนูเรียนกับ teacher หนูไปเจอคำศัพท์พวกนี้ หนูก็จะกล้าออกเสียงกับ teacher มากขึ้น เพราะหนูเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมว่ามันออกเสียงยังไง มันทำให้เรากล้าพูดมากขึ้น โอเคไหมคะ อ่ะแล้วเดี๋ยวทำรายงานต่อให้เสร็จ Bye bye.